อะไรนะ อะไรอยู่ในผ้าม่านนะ เห็นแต่ขานะ เห็นแต่ขา เห็นแต่ขาขยับได้เนี่ย ฮะ ขาใครวะเนี่ย เห็นแต่ขาขยับได้วะ นี่ป๊าไม่ให้ออกไปงอนละ สงบแล้ว ป๊าไม่ให้ออกแต่เช้าเนี่ยสงบแล้ว ไปแอบนอนอยู่ผ้าม่านเพื่อนๆ ไปแอบซ่อนตัวในผ้าม่าน งอนงอนอาการงอน อาการงอน นี่เห็นแต่ขาเนี่ยเห็นไหม เห็นแต่ขา แล้วก็หู เห็นหูนิดหน่อย เห็นหูนิดหน่อย จะเปิดดูดิ เดี๋ยวเราจะเปิดดูดิ เราจะเปิดดูดิ ว้าย ว้าย ใครมาแอบอยู่ในนี้วะ ใครมาแอบอยู่ในนี้วะงอนให้ปลาเหรอ งอนให้ปลาเหรอไม่ได้ออกไปข้างนอกงอนงอนงอนเห็นไหมมีอาการงอน อาการงอน อยากออกไปเล่นกับพี่ เช้าเช้าฝนก็ตกทุกวันเลย ยังไม่ออก ยังไม่ออกก็งอนเห็นไหม งอนนี่ อาการเด็กงอนนี่เป็นงี้นี่ เห็นไหมนี่ เราจะไปไหมเนี่ยฮะ ให้ไปแล้วนี่จะไปไหม งั้นปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้เหมือนเดิม นี่ ปิดไว้นั่นแหละ งอนอยู่ในนั้นเลย อยู่ในนั้นเลยนะ ยังไม่ออก มีเสียง ทะเลาะกันทุกวันทุกเช้าเลยเนี่ยทะเลาะกันทุกเช้าเลยฝนตกทุกวันนะโผล่มาแล้ว ยังไงพร้อมยัง ป้าให้ออกแล้วนี่พร้อมยัง พร้อมยังมองหน้าก่อน มองหน้าก่อนคุยกัน มองหน้าก่อนป้าให้ออกแล้วไปยัง พร้อมไปยัง พร้อมไปเล่นหรือยัง พร้อมไปเล่นหรือยังโอเคไหม หายงอนยังหายงอนยังหายงอนยังมองหน้าก่อน หายงอนยัง หายงอนแล้วใช่ไหม หายงอนไปเล่นได้ หายงอนไปเล่นได้มา มา มามา มา มามามา มามามาให้กอดก่อนให้กอดก่อน ให้กอดก่อนแล้ว ให้กอดก่อนให้กอดก่อน ไป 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 ไปมาทางนี้ ไป ไป ไปเตรียมตัว เตรียมตัวประตูไหน จากประตูไหนเตรียมตัว เตรียมตัวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไป ไปเลย ไปวิ่ง วิ่งไป วิ่งไป โอ้โห อยากออกแล้วกัน เอาแล้วไปไป ไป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  ไป ไหนพี่อยู่ไหน หาพี่สิ โอ้ลมมากเพื่อน เช้านี้ลมมากเลย ลมแรงมากลมแรงมาก อากาศหนาวด้วยเช้านี้ อ๋อปวดฉี่ ปวดฉี่ เอาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาพี่อ้วนมาแล้ว อ้วนมาแล้วพี่อ้วนมาแล้วพี่อ้วนมารับแล้วไป ไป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 โอ้โหพี่อ้วนพอแล้วอ้วนพอแล้วอ้วนมารับแล้วไปพี่อ้วนก็ดีใจเหมือนกันไป พี่อ้วนก็ดีใจได้เจอน้องไป ไป ไปไปเล่นไป เล่นไปไป ไหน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  ไหนพี่นิดหน่อยไปไหนพี่นิดหน่อย พี่นิดหน่อยไปไหน โอ้ยพอแล้วอ้วนพอแล้วพอแล้วอ้วนป้าเพื่อนโอ้ โอ้พอแล้วอ้วนพอแล้วอ้วนป้าเพื่อนป้าเพื่อนป้าเพื่อน ป้าเพื่อนแล้วป้าเพื่อนแล้ว อ๋อนิดหน่อยอยู่ข้างนอกอ๋อนิดหน่อยไปอยู่นอกบ้านได้ไงนะ ฮะ นิดหน่อยไปอยู่นอกบ้านได้ไง นิดหน่อยอยู่ข้างนอกโอ้โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นิดหน่อยอยู่ข้างนอกเพื่อน ออกไปตอนไหนนะ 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 หนู อยู่นอกบ้านนะ ตัวนิดหน่อยเลย นอกบ้านเลย นิดหน่อยอยู่นอกบ้านเลยให้นิดหน่อยเข้ามาก่อนไป หน่อยหน่อย นิดหน่อยเอ้ย ไปไหนแล้ว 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 นิดหน่อยไปไหนแล้ววะ นิดหน่อยไปไหนแล้ววะ อ้วนอ้วนนิดหน่อยไปไหนแล้วลูก นิดหน่อยไปไหนแล้วแซบแซบนิดหน่อยโอ้ยปลาจะล้มไอ้อ้วนเลย โอ้ย เดี๋ยวถ้าเปิดเนี่ยไอ้พวกนี้จะออก ถ้าเปิดนิดหน่อยเข้าพวกนี้จะออก เอ๊บเอ๊บเอ๊บเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยว เข้ามาเข้ามาโอเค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 ไปแล้ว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 โอ้ ลุมมันลุมมันลุมมัน ลุมนิดหน่อยเลยลุมนิดหน่อยเลย ออกไปคนเดียวเลย ลุมนิดหน่อยละ ลุมนิดหน่อยละนิดหน่อยเราไปคนเดียว ออกไปนอกบ้านคนเดียวลุมลุมละลุมละลุมสวดมัน ลุมลุมลุมนิดหน่อยโดนลุม ออกไปบ้านออกนอกบ้านคนเดียวโดนลุมละ โดนลุมละ นิดหน่อยโดนลุม นิดหน่อยโดนลุม จัดการมันจัดการมันอ้วน จัดการมันมันแอบออกไปนอกบ้านคนเดียว มันแอบไปเที่ยวคนเดียวจัดการมันเลย อ้วนจัดการนิดหน่อยเลยเห็นไหม อ้วนจัดการนิดหน่อยละ ออกไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยเห็นไหมไม่รู้เรื่องออกไปนานแล้วด้วยนี่ประตูปิดหมดทุกด้านเลย อยู่ข้างนอกคนเดียวเลยเนี่ยไปไหนมาไม่รู้เนี่ย อ้วนด่าละ อ้วนเอ็ดละเอ็ดนิดหน่อยละ ไม่รู้เรื่องออกไปข้างนอกอันตรายใช่ไหม ใช่ไหมอ้วน เอ็ดนิดหน่อยเลย ไปไหนไปไหนมา ไปไหนมาดิเล่าครั้งนี้ไปไหนมา เนี่ยชอบแอบไปเที่ยวเมื่อเนี่ยชอบหนีเที่ยวเนี่ย นี่ชอบหนีเที่ยวนั่นเนี่ยตัวเนี้ยไอตัวนิดหน่อยเนี่ยไอตัวนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยชอบหนีเที่ยวเนี่ยสาวน้อยเนี่ยสาวน้อยนิดหน่อยเนี่ยชอบหนีเที่ยว